ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เขากะ วัดนี้ครับนอกบ้านแมตช์แรก เขามีรถบัสมาครับ โอ้กองเชียร์เพียบเลยครับ ตอนนี้อยู่อำเภอเงาครับ เดี๋ยวสักกรรมเขาจะไปป้ากันที่พะเยาครับเดี๋ยวขอตัดตรงนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวป้ากันพูดครับสวัสดีครับอันนี้ก็ทริปแรกนะครับ เอามาแอลกันที่วัดศรีโฮมคำ จังหวัดพะเยาครับเป็นที่แรกเป็นทริปแรกของสโมสรเขาครับหมู่แฟนครับจะได้เดี๋ยวกับตัวกันไปตอนไหนเลยนะครับ
พลังแห่งศรัทธา
ตอนนี้ผมเป็นไง
ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ แม้ทางจะไกลแสนไกลเราจะไป
สวัสดีครับ วันนี้ทริปแรกนะครับ ก็อยากจะสัมภาษณ์ก่อนเกม กับหมู่แฟนคลับครับ แนะนำตัวกันครับพี่ครับ
แจ็คครับ
มีรู้สึกอะไรของครับการ ออกมานอกบ้านครั้งแรกแล้วก็โดยการที่เขามีรถบัสแบบนี้ครับ
ไม่ออกไงมีเสียง
ตื่นเต้น
นี่มานะครับ
ครับ แล้วก็ คิดว่าในแมตช์เนี่ยเรามาเยือนเนี่ย เขาจะผลบอลเนี่ยจะเป็นยังไง
ผมปันกันนะพี่นะ เอาชนะครับ
อ๋อชนะ
เอาชนะนะครับ
เขาต้องชนะครับ เขาต่อเนาะต่อแหมหน่อย
บอกแน่ผมการกันแน่
สวัสดีครับ อันนี้บอมเนาะแฟนคลับ อันนี้บอมกันอยู่ ก็บอมวันนี้ก็ ลองถามครับว่าอยากผลเป็นยังไงครับ
ชนะครับ
แล้วก็คิดว่าจะประมาณเท่าไหร่
เอาเหมือนแค่3-0เลยครับ
อ๋อเอา3-0เลยครับแล้วก็การเดินทางการมาแอลที่แบบนี้ก็ได้ครับ
ครับ สนุกครับครอบครัวเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็สำหรับหนึ่งแถมหนึ่งของแฟนบอลของเขาคือเอามินิของนอก ชื่ออย่างก็ครับ
อ๋อเป็นแนนค่ะ
ก็วันนี้มาเยือนพะเยาคิดว่า ผลจะออกมาเป็นแบบไหนครับ
แต่ชนะชัวร์เจ้า
ไอ้ยา แล้วก็พอเขาออกมาแอลไอ้วันเนี้ย พูดสึกจะได้ของครับดีได้มีที่ ครั้งแรกที่มีรถบัส
ก็ดีใจเจ้าที่แบบแฟนบอลได้มาเจอกันเชียร์รวม ใจกันมาเจอกันเชียร์เป็นหมู่คณะเจ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเจ้า
ก็แมตช์หน้าเนาะครับนอกบ้านก็อยากจะให้มีแบบนี้ครับเนาะ
เจ้า
ช่วยกัน เชิญชวนพี่น้องจะกำเนาะ
เจ้าใครสนใจที่เชียร์บอลเนาะเขาคนแปรเจอกันนักๆเนาะเจ้าเจอกันเชียร์ เจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ ก่อนครับก่อนการแข่งขันเดี๋ยวจะได้ก็หลังจากเครื่องแรกเดี๋ยวเขามาดูผลแข่งขันกันนะครับ แต่ว่าจาก เสียงตอบรับคือเขาต้องชนะครับ
พี่น้องพร้อมใจกันมาเชียร์ทีมของเรา พลังแห่งศรัทธา ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ แม้ทางจะไกลแสนไกลเราไป
ใช่ใช่ มีอะไรป่ะ
ได้คว้าชัยชนะ อาจารย์
ผู้อำนวยการการตัดสินนาย ผู้อำนวยการการตัดสินนายพันเทพทอง ผู้เล่นทีมสโมสรพะเยาเอฟซีประกอบไปด้วยหมายเลข2นายธรรมนูญ ชาเสนหมายเลข3นายณัฐวัฒน์ หมายเลข4นายพุทธิเดช หมายเลข5มิสเตอร์ยาดอฟมาบุกุล หมายเลข9มิสเตอร์บัตเทอร์ หมายเลข10นายสันติชัยสอนศรีหมายเลข11นายกิติพัฒน์บรรณาศรีหมายเลข13นายปฐพีหลังนะ หมายเลข18นายชวกรมานะสาหมายเลข23นายจักรพันธ์กัญญานะ หมายเลข25มิสเตอร์
สวัสดีครับหมูใช่ไหมครับ บอลเมืองแป้
ครับผมสัมภาษณ์นะครับหลังเกมการแข่งขันวันนี้รู้สึกจะได้บ้างครับผม
รู้สึกว่าโอเคแฟนคลับหนึ่งอันดับแรกครับแฟนคลับเขามาเยอะนะครับ ผมให้เขาสุดยอด
ครับ
จากการที่ว่าเขา ห่างหายเมินเช่นผม
ครับผม
เมินแล้วมานัดนี้นัดแรกของผมเลย
ครับ
จากการดูของ ฤดูกาลที่ ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คือว่าถือว่า เล่นได้
ประทับใจเนาะครับเนาะ
เท่าไหร่ครับ
ครับ
แต่ว่า จากการแก้เกมของผู้จัดการทีม
ครับผม
ของสตาฟโค้ช
ครับ
อะไรอย่างก็โอเคครับที่ว่าเก็บ หมดเวลานะครับ
ครับผม
ก็คือตีเสมอได้
ครับผม
ถ้าบ่ตีเสมอได้นะ
ครับ
ผมพูดสั้นๆตรงๆว่า กับแฟนบอลเขาอะตีไม้กันทั้งหมดอะที่มาหัน
ครับ ครับ
ก็คงจะนอนฝันไล่
ครับ
ในคืนนี้นะครับ
ครับผม
จากที่ว่าแมตช์แรก กับที่การออกมาเชียร์นอกบ้าน
ครับ
เป็นนัดแรก
ครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวขอให้กำลังใจทีมงานแหมสักคำครับผม
ครับผมทีมงานนะครับขอสุดยอดนะครับ ผมบอลแป้กับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งครับ ท่านไฟฟ้าพญารอมากับภูมิใจนะครับจุดนี้ครับ
ครับ ครับ
ยอมรับว่าภูมิใจว่าเขาเนี่ยจะก่อเก้าอย่างคุดไม้ครับ
ครับ
ว่า เขาผ่านมาประสบการณ์จุดเนี่ยคือว่าเขาไม่ได้รู้จักกันเลยว่า เขามาเนี่ย ว่า เขาบูจักไก่สักคนเลย
ครับผม
จากการร่วมกันครั้งเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันเลย
ครับ
ครับแต่ว่าภูมิใจนะ
ครับผม
ห้างที่ว่าผมมีผมกับพี่เก๋ ใครลายข้อจ้างครับก็คือว่าผมอาจจะมาอยู่ข้างๆกับจ้าง
ครับ
แต่ผมภูมิใจว่าผมได้กอเก้าขึ้นมาว่า พวกเขาทำกันได้โดยที่ผมมีผม
ครับผมครับ
ผมภูมิใจครับจุดนี้นะครับ
ครับ โอเคครับอันเดี๋ยวขอให้ เชิญชวนแฟนครับ มาเชียร์นัดล่าสุดที่จะถึงนี่ก็คือนัดลำปางครับผม
ครับผม
ครับ
นัดลำปางวันที่10
อาทิตย์หน้าวันเสาร์ครับผม
ครับผมตรงกับวันเสาร์เนาะ
ครับผมที่สนามทุ่งโฮ้งครับ
ที่สนามทุ่งโฮ้งครับ ขอเชิญชวนแฟนบอลแพร่ยูไนเต็ด
ครับ
มาร่วมกันนะครับ
ครับผม
มาร่วมกันนะครับ
ครับ
มาร่วมกัน เนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ
ครับ ครับผม
โดยที่ผมมีผม และใครคนใดคนหนึ่ง
ครับผม
ที่เป็นกองเชียร์เป็นกองหนุนในกระจ้างไม่ต้องมาคิดอย่างนั้นครับ เพื่อจังหวัดเฮาและบ้านเกิดเฮาครับ
ครับผม
ช่วยกันครับ
โอเคครับผม
ตรงนี้เป็นหนึ่งเดียวครับ
ครับผม
ช่วยกันครับ
ครับผมขอบคุณครับ
พลังแห่งศรัทธา ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ แม้ทางจะไกลแสนไกลเราจะไป